อ่ะไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไปกันเลยกับ Lady Duo
ดูโอ้โอ้โห
โอ้โห I love Thailand
อยู่ด้วย
ดู
<laughs> สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้นี่เลือดรักชาติแรง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย I love Thailand นะคะอ่ะไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ก็
jingle ก่อน
มาเลยมาเลยค่ะ
Lady Duo.
Lady Duo โอ้โห I love Thailand กับพี่เล็กใจตนะนะคะ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีกันหรือยังอีกรอบ
สวัสดีแล้วนะอีกรอบ
อ่ะอีกรอบ
สวัสดีอีกรอบ
อืมตอนนี้คือเป็นทางการ
ใช่
อ่า
อืม ปกติเนี่ยก็คือคนไทยเราเนี่ยเราเราเราชอบนะ พนมมือขึ้นมาแล้วก็ทักทายกัน
ใช่ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะบอกว่า เออ เด็กสิต้องไหว้ผู้ใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้ไหว้กันได้หมดเลย ผู้ใหญ่ก็ไหว้เด็ก
การยกมืออย่างเงี้ยคือการทักทาย
ทักทาย ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องว่าเอ้ยเกียรติฉันสูงกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
เกียรติคืออะไรจ๊ะ
ใช
เราไม่รู้จัก
่
เราเท่าเทียม
อืม เนาะ
อืม
คือคือการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การทักทายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีงาม
มันได้แก่ตัวเรานะ
ตัวเราเลยคนแรกเลยจริง
ตัวเราเลย อ่า
ๆ สังเกตดูนะ ถ้าเราเราไหว้ใครอย่างอย่างเต็มใจนะ ไม่ใช่ อืม อืม
มีผู้ใหญ่บางคนอะ
อ่า
เวลาที่เราสวัสดีค่ะ
อืม
เออ บางทียกมือเดียวได้อ่ะ
เออเอาเหรอแบบแบบไหนนะแบบไหน
เงี้ย ยกมือเดียวเงี้ย
แบบนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
เอาใช่
<laughs> อย่างนี้เหรอมาจากไหนเนี่ย
ใช่เลย
แบบนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ไม่เคยเห็น
อมิตรพุทธเหรอ
ก็ได้เห็นเคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นจากไหนมันมันมันแบบเออเบอร์เบอร์อะไรเงี้ย
<laughs>
อย่างเงี้ย
นะคือไหว้มันต้องสองมือพนม
เออ ใช
แล้วก็การรับไหว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่คนรับก็ได้ด้วย
่ จริง
ไม่ใช่ว่าคนรับคนคนที่ไหว้แล้วได้
อ่าฮะ
คนรับเนี่ยก็ได้ใช่ไหมว่าปุ้มไหว้พี่ก็รับไหว้รับไหว้อย่างแบบ
ก็ได้ด้วย
คือพอเราได้ไหว้เนี่ย ใจเราจะอ่อนลงนะ
มันปลดปล่อยเนาะ
จริงๆจริง
เหมือนได้ปลดปล่อย
ใช่ใช่ความตึงเครียดความกดดันความอะไรเนี่ย
อ่า
ขณะที่เราไหว้ไหว้ใครอย่างจริงจัง แล้วก็
อ่า
แล้วก็รับไหว้อย่างดีงาม
อ่า
เราจะรู้สึกเออผ่อนคลาย
ใช่
รู้สึกมันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเมนต์ของความสุขอ่ะ
บางทีถ้าเราไม่ชอบขี้หน้าใครเนี่ย
อืม
มีน้องมาหวัดดีเราแต่เราไม่ชอบขี้หน้าเขาเนี่ยเราก็
อ่า
อืม
อ่า
ใจมันก็ยัง
ใช่
กรุ่นไง แต่ถ้าเราอืมค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ถือโอกาสนะถือโอกาสนั้นชำระเออหมอนี่อะไรเนี่ย
อืม
บางทีมันก็ไหวบางทีมันก็ไม่ไหวทำตัวไม่ถูกไหว้เขาก่อนเลยไม่ต้องรอ
เออ ใช่ใช่แต่วันนี้ก็มีลืมเหมือนกันนะ
พี่ๆบางคนบ่น <laughs> พี่
มีลืมเหมือนกันนะ
พี่บางคนบ่นเอ๊ะจะทำตัวยังไงถูกเนี่ย
เออ
บางทีน้องมันก็ไหวบางทีน้องมันก็ไม่ไหว
ก็ไม่เป็นไร ถ้าน้องไหว้ก็รับไหว้ถ้าน้องไม่ไหว้ก็เฮ
เออ ไหว้ก่อน้เลย
ทักทายเฉยๆก็ได้
ใช่
ไม่บางทีเจอกันทุกวันไงบางทีเจอกันทุกวันก็ทักแค่ทักทายก็ได้
ใช่ อา
เออ
อืมแต่จริง ๆ แล้วการไหว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้ว
อืม
อย่างที่พี่ปุ้มว่า ไหว้แล้วมันก็ เออ ใจมันยวบลง
อ่า
มัน มันได้แบบมีความสุขใน
เออมันดูมันอ่อนหวานมันแบบ
ใช่ไหมมัน เออ
เออ มันละมุนขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันละมุนอะไรเงี้ย
ค่ะ บ้านพี่เนี่ยไหว้กันตลอดนะปุ้ม
อ่า ตื่นมาก็ไหว้
อาคือไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวด้วยกัน นอนคนละห้อง ตื่นมาโผล่กันสวัสดีค่ะ
อ๋อเหรออ่าอืม
ตอนเช้า อืมไหว้กันทุกวัน ไหว้กันทุกเช้า ตื่นขึ้นมา อ่ะ อยากไปหลังเขาเนี่ยจะไปละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วไปหลังเขาเนี่ย เราก็ดูคนคนละแบบกุฏิกุฏิ
อ่า
แต่ว่ามีทางเชื่อมกันโผล่หน้ากันสวัสดีค่ะ
อ่า เออ เออ บ้านปุ้มเจอกัน
อืม
เอ๊ะ ว่าไง
<chuckles> ดีไหมอย่างนี้
ไปไงมันหลับดีเปล่า
<chuckles> แต่ก็ยังถือว่าทักทาย
อ่ะทักทาย
ใช่ไหมถ้าเป็นชาติอื่นเขาอาจไม่มีสวัสดีเขาก็อาม่า
ต้องทัก เออ
เออ มาม่า อะไรเงี้ย
เออเออเออ
เขาก็เรียกกันเขาก็เรียกชื่อกัน ก็คือแล้วแต่
ใช่ไม่ไม่ตื่นมาหน้ามุทูอะไรเงี้ย
เออ มันต้องมีทักทายกันใช่ไหมค่ะ
ใช่ ต้องทักทาย
และคนที่ได้รับคนแรกคือเราจริง
เราอืม
ๆเราจริง ๆ ไม่ใช่ใครที่ไหน
ใช่
เรานี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวก่อนแจกหมวกก่อนไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเวลาหมด
อ๋อได้เลยได้เลย ได้เลย แจกเลย แจกเลย
<laughs> วันนี้เนี่ยเรามีสิ่งดีๆ
ค่ะ อา
อันแรกเลยเนี่ยเราจะมีแจกหมวก อันที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่บ้านสวพ
อืม ต้องติดตามสิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
อ่า
วันนี้ใส่ชุดมาเต็มยศเลย
ใช่ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
<chuckles>
ไม่เกี่ยวนะ แต่อีกเขาไม่เกี่ยว
อ้าว มีใจไง
อ่ะ มีใจมีใจ
ก็ใจเดียวกันไง ใช่ไหม
อ่าคือจะมีเรื่องราวที่แบบว่า
ใช่ โอ้ดีน่ะดีอ่ะดีเลยอ่ะดีเลยน่ะ
ยิ้มได้ จริงดีมาก
ต้องติดตามนะ ใน ในไลฟ์ของเรา หรือว่าในเพจของเรา หรือว่า
ๆค่ะ
ในคลื่นของเรา
อ่า
นะคะ สิบเอ็ด นาฬิกา
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ขอแจกหมวกก่อน
อ่ะตอนนี้มีหมวกอืมหมวกน่ารักอ่ะ
สำหรับเอางี้กติกาคือสำหรับใครที่มีลูกหลานนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ในวัยที่กำลังเรียนหนังสือปหนึ่งถึงปสี่
อืม อืม
เคยเห็นไหมเวลาพ่อแม่ไปส่งลูกนะพ่อแม่ใส่หมวกกันน็อกนะ แต่ลูกไม่มี
ใช่ อืมจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีลูกนะคะวัยปหนึ่งถึงปสี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โทรเข้ามา
ค่ะ
โทรเข้ามาแล้วก็ แต่แต่แต่ถ้าคุณมีลูกวัยหนึ่งถึงสี่เอ้ยปหนึ่งถึงปสี่เนี่ย คุณก็ต้องแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
อืม
ถ้าคุณมีรถยนต์ขับอะไรก็ก็ไม่ต้อง
ใช่ มันไม่จำเป็นในรถยนต์
ไม่จำเป็น
เพราะว่ามี มีหุ้มอยู่แล้ว
อ่า ใช่ไหมที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลูกปหนึ่งปสี่ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ อืม
ให้คุณโทรเข้ามาที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่แล้วก็แค่บอกความสำคัญของหมวกนิรภัยว่า
อื ม
มันสำคัญยังไง
อา
อ่า มันเนี่ยมัน
ค่ะ
มันแข็งแกร่งแบบ
ใช่
เห็นนะ
ถึงจะดูสวยงาม เพราะว่านี่คือน้องชาลอตนะคะ เนี่ยเป็น
อืม
เป็น character ของน้องชาลอตคนนี้
ค่ะ
โด่งดังมาก แล้วก็ศิลปินคือแม็กชา เป็นคนวาด แล้วก็มีแค่แบบไม่ ไม่มีแค่จำนวนจำกัด
ใช่
ทำไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นมันก็แจกไปแล้วก่อนหน้านี้นะ เราก็ทยอยแจก
ค่ะ
เห็นภาพที่น้องๆเข้ามารับอ่ะ
อืม
ก็คือคุณพ่อคุณแม่จะขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องมาด้วย
ค่ะ
น้องชอบมาก
<chuckles> ชอบ
ชอบ
บางคนได้ไปเนี่ย ใส่ตลอด กินข้าวก็ใส่
เอ้า
<chuckles> อยู่บ้าน
ใส่นอนด้วยปะคะลูก
<chuckles> <chuckles> นั่นน่ะสิ
อ่ะเพราะฉะนั้นเรารับกี่สายห้าใบ
อืม อา
แจกห้าใบนะคะ
แจกห้าใบเลย
สำหรับใครที่มีลูกหลานเรียนหนังสืออยู่ชั้นป หนึ่งถึงป สี่แล้วก็เวลาไปส่งลูกเนี่ยก็คือขี่มอไซค์
ค่ะ
นะคะคนที่ขับรถนี่อย่ามาแย่งสิทธิ์เนาะ
อาแล้วเรา
ต้องขี่มอไซค์
แล้วเราต้องขอหลักฐานด้วยนะ
อ่า
อืม รับไปแล้วเนี่ยขอหลักฐานด้วยใช้จริงถ่ายรูปด้วยค่ะ
ถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้ อ่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละโทรมาบอกว่าไอ้ความสำคัญของเจ้าเจ้าเนี่ยเจ้าหมวกนิรภัยเนี่ยคืออะไร
อืม ค่ะ
นะคะห้าสายค่ะห้าสายแรกที่ที่บอกถูกนะ
อา
แล้วก็ตามกฎกติกาทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
รับไปเลยหมวกนิรภัยคนละหนึ่งใบ
อื
อ่าได้เลยตอนนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อนะคะ
ม มาเลย ๆใช้หมายเลขอะไรคะ?
หนึ่งหกสี่สี
สี่สี่โอเค
่ โทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
<chuckles> เสียงดังจัง <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือเรื่องเรื่องดีๆเรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาติดตาม
นะ อา คอยติดตามสิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
โอ้ปลื้มใจปลื้มปริ่มมาก
คือ เนาะ คือไม่ ไม่แค่เรานะ คนที่รู้เรื่องนี้บอก "อ๋อ จริงเหรอพี่ โอ้โฮ"
เออ
อะไรเงี้ยคนดีมีอยู่จริงอะไรเงี้ย
เออ สุดยอดจริงๆอะไรเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามอืมแต่วันนี้เราจะคุยเรื่อง
ใช่ ต้องติดตาม ต้องติดตามนะ ธรรมชาติบำบัด
อ๋อ
เอ๊ย คือวันพฤหัสที่แล้วเราคุยเรื่องนี้
ค่ะ
เราคุยเรื่องนี้ เรื่องธรรมชาตินี่แหละ ก็มีแฟนเพจอะเข้าไปฝากไว้ในไจตนะ Channel ใน inbox บอกว่าอยาก
อ่าฮะ ค่ะ
อยากคุยเรื่องนี้ต่อ อยากให้คุยเรื่องนี้ต่อ
อาทิตย์ที่เราคุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุย โอ้ สารพัดเรื่อง แล้วเราก็มีนิดนึง นิดนึง
ที่มาแตะแตะธรรมชาติบำบัดเนี่ยเหรอคะ
อ่าเรื่องคือกินอาหารที่มัน มัน มัน raw raw แบบเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอืมอืมอืม
ก็เลยเราแตะนิดเดียว ก็เลยอยากให้คุยเรื่องนี้
อ่า
เพราะว่าธรรมชาตินี่มันมีคุณูปการต่อต่อคนเราเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยเออเอออยากมา
ใช่
มาต่อ แต่เนี้ยเมื่อกี้บอกว่ากระแสเข้ามาถึง
อ่า
โอ้โห กระแสแรง อะไรเงี้ย
กระแสเรื่อง
ไม่ใช่กระสือ ตัว ปุ้ม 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 เป็นกระสือ
ไม่เป็นกระสือละเพราะวันนี้หวีผมเรียบร้อยเมื่อกี้บอกว่าปุ่มปุ่มเดี๋ยวนี้พี่พกหวีแล้วนะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก้าวใหม่ของใจตนะคือพกแปรงแปรงผม
อ่า
เพราะว่าคุณรัตดาวันเธอก่อนจะเข้ารายการเธอก็หวี
อ่า ก็จะมีหวี นิดนึง
หวีก็จะขำเธอนะ เธอจะหวี มันจงหวีแบบเหมือนท่านนั่งอยู่ในกระจกก็หว
อ่า เอีอ
ผมยาวอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นนกอะไรนะที่ชอบแบบ
นกหงส์หยก <chuckles>
เอออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เป็นเอง
อืมเพราะว่า
เป็นเอง มาพกหวีเอาตอนตอนสี่สิบอะคิดดู
เออ
<laughs> มาพกหวีเอาตอนสี่สิบ
<chuckles> คิดนานหน่อยนะอายุ
คิดนานหน่อย
<chuckles> คือต้องพกเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะได้เจอผู้คนไง
อ่า
จะได้ออกสื่ออีก
อ่าใช่ใช่
จะได้ออกสื่ออีก
ใช่ใช่ใช่
หลากหลายสื่อด้วยนะคะมารออยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ย
เออเออ
ก็ต้องเออ
อืม ก็ขอเชิญนะคะสื่อพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายนะคะวันนี้มีข่าวดีที่บ้านสวพ
ก็ ค่ะ ค่ะ อืม
ขอเรียนเชิญมาทำข่าวกันเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆจะได้กระจายไปเยอะ
ใช่ใช่ เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจในยามคนไทยเราวันนี้รู้สึกเราโอ้แห้งเหี่ยวใจ
ๆอืม ละเอียดเหลือเกินเดี๋ยวก็เรื่องนั่นเดี๋ยวก็เรื่องนี่อะไรอย่างเงี้ย
ละเหี่ยวใจอ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่เนี้ยพอเห็นตรงนี้ขึ้นมามีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมามันหยดน้ำทิพย์ลงไปอะนะ
นะ
มันชโลมใจเราได้จริงๆค่ะ
เรื่องราวดีๆเนี่ยถ้าเราได้รับเรื่องราวดีๆเนี่ยมันทำให้เราแบบ ดีด้วยนะรู้สึกดีอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ มีน้องแวบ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 ให้เราอ่านข้อมูลเนี่ยปุ้ม
เอาไม่ใช่อ่านไปแล้ว
อ๋อเหรออ๋ออ่านไปแล้วเนาะอืม
เออ
อืมโอเค ก็อ่านแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าแต่เดี๋ยวลืมเปิดหน้าอ่ะโอเค
ทีนี้มาเรื่องของเรา Lady Duo เรา
ค่ะ
ก่อน วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องเรื่องกระแส
อืม
พอบอกกระแสเนี่ยปุ้มเชื่อไหมว่ากระแสจิตมีจริง
เชื่อ
เออทำไมถึงเชื่อ
ทำไมถึงเชื่อเหรอฮะ
ค่ะ
อย่างเอ่อสมัยตั้งแต่สมัยที่แบบว่าเราเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะคุยกันเล่นๆประมาณแบบว่า ลองดูนะถ้าเกิดเรานั่งจ้องใครเนี่ย
อืม
แอบปิ๊งหนุ่มอะไรเงี้ยตั้งจ้อง
<laughs>
สักพักเนี่ยเขาจะหันมา
อืม
หรือบางทีเราอยู่อยู่ดีๆแต่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ๆแล้วก็แวะไปดูคนข้างหลัง
อืม
เขาจ้องเราอยู่ก็เชื่อว่ามีจริง
อืม อืมแหมขอบคุณมากที่ที่ที่มองมุมนี้ เพราะ
อ่าฮะ
บางทีพอพูดว่ากระแสจิต โอ้โหคนไปนึกถึงมูเลยนะ
โอ้ยนึกถึง
มูเตลูนึกถึงแบบ
นึกถึงสื่อวิญญาณอะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ จริง ๆ แล้วอย่างเงี้ยคือธรรมชาติของคนคือ
อืม
คือจริงอ่ะร่างกายของเราเนี่ย ผุพังเน่าเปื่อย
ค่ะ
คืนสู่ธรรมชาติเห็นเห็นเลย
อ่า
แต่จิตนี่มันมองไม่เห็นน่ะ
อ่าฮะ
จิตมันมองไม่เห็น แล้วมันยังไงล่ะ จิตอุ้ยอยู่ดีๆ เออ แล้วความรู้สึกของเราความคิดการปรุงแต่งอะไรของเราการเนี่ย มันมาจากไหน
อือฮึ
มันก็ต้องมาจากจิต มันก็
แล้วจิตหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ทำ มันไม่มีหน้าตา
อ่าฮะ
มันไม่มีหน้าตา มันอยู่ในตา มันก็เรียกจักขุวิญญาณ หรือว่าวิญญาณทางตา การรับรู้ทางตา
อ่าได้กลิ่นก็วิญญาณทางจมูก
ใช่
อื
ใช่ วิญญาณเนี่ยคือการรับรู้
ม ค่ะ
มันก็เลย มันก็เลยต้องมีสิ เพราะมันถ้าเป็นวิทยาศาสตร์มันคือมีพลังงาน
อ่า
ใช่ไหม อย่างที่ปุ้มบอกว่าจ้องจ้องหนุ่มจ้องหนุ่ม
ค่ะ อ่าใช่ป่ะ
แล้วก็หันมาเนี่ยเออ
อ่า
ก็
แต่บางคนจิตแข็งนะ
เออ
ยิ่งหล่อนี่ยิ่งจิตแข็ง <laughs> จ้องทำสมาธิอยู่นานนะไม่ยอมหัน
ไม่ ไม่บางทีเขาอาจจะรู้แหละ แต่ ชะนี <laughs> ไม่ไม่ยุ่งกับชะนี <laughs> ก็ได้ อาจเป็นได้
เออเป็นได้เป็นได้แบบพยายามจะหันแต่ไม่พยายามจะแต่ไม่ หันไปก็เจอชะนีอย่างเงี้ยเออ
อืมอุ้ยมาจะครบแล้วอ่ะเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อ่าขาดอีกหนึ่ง
โอ้เร็วมากเลยมาเลยค่ะ มาเลยด่วน
อ่าเพราะฉะนั้นเหลืออีกหนึ่งหนึ่งใบนะใครที่มีลูกเรียนอยู่ปหนึ่งถึงปสี่นะคะแล้วก็พาลูกเนี่ยคือมีมอไซค์ด้วยอืมแล้วก็แล้วก็โทรมาบอกว่าเอ่อประโยชน์ของหมวกนิรภัยเนี่ย
ค่ะหนึ่งใบเท่านั้นเอง อืม
แค่นั้นเอง
ใช่ แล้วต้องบอกนิดนึงนะว่า น้องปสามเนี่ยอาจจะศีรษะโตก็มีนะ
อ่าฮะ
มีน้องคนหนึ่ง
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาจริงดิ
นี่ศีรษะสำหรับเด็กปุ้มดูสิคะ ศีรษะสำหรับเด็กนะ
เอาเหรอพี่เล็กใส่ได้ไหม
ใส่ได้ พี่ไซส์เด็กอยู่แล้ว
พี่เล็ก
พี่ไซส์เด็ก
ใส่เด็กปหนึ่งนะไม่ใช่ปสามนะ
ไซส์เด็กสูงร้อยสี่สิบอ่ะ
แล้วไงอะ แล้วถ้าใส่ไม่ได้ทำไงอะ
ก็ไม่ไม่ขอไม่ได้สิคะ
อะฮะ
ขอไม่ได้ต้องให้คนอื่นที่เขาได้
อ้าวเหรอ อ๋อ แสดงว่าน้องมาแล้วเพื่อที่จะมารับ แต่พอใส่ใส่ไม่ได้
ไม่ คือน้องน้องชายเขาได้รับ และพี่ก็ลองดู
อะฮะ อา
พี่ชายลองดู
อ๋อ
อืม
อ๋
น้องชายอ่ะ
อ ๆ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 เออ
ปหนึ่ง
ๆอืม
พี่ชายปสาม พี่ชาย
อ๋อ
มีแบบความอุดมสมบูรณ์
เออคุณแม่เลี้ยงดี
คุณแม่เลี้ยงดี
เออแย่งน้องกินเยอะ
ก็เลยใส่ไม่ได้ใช่
อา
ก็เลยใส่ไม่ได้
อะ เหลืออีก สอง นะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งนี่คุณสมบัติไม่ตรง
อ๋อ เห็นไหมเราต้องทดเราต้องมี
อา ทีมเราต้องตรวจสอบคุณสมบัติ
อ่าต้องตรวจสอบคุณสมบัติด้วย เพราะว่าต้องการให้เอาไปใช้จริง ไม่ใช่เก็บเป็นของสะสมนะคะบางคนเห็นแล้วอยากจะเป็นของสะสม
จริง เออคือมันสวยอะสวย โอ้ ปุ้มเองยังอยากได้เลยนะอื
<laughs> ใช่ใช่พี่ก็เหมือนกัน
ม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่ลงหรือเปล่า
<laughs> ปุ้มสมองเยอะ
สมองเยอะ หัวโต
<laughs> เห็นไหม
น่ารักมากเพราะฉะนั้นอีกสอง
อืม
ท่านนะคะ
ค่ะ
อา
มาเลยมาเลย
ทีมเราเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติด้วยถ้าไม่ตรงไม่ได้นะคะ
ใช่ต้องตรวจสอบ เพราะต้องเอาไปใช้จริง
จริง
เนื่องจากว่าเนี่ยได้รับมอก
อืม
แล้วก็ใช้ใช้วัสดุอย่างดีบุข้างใน
ค่ะ
ทั้งข้างในข้างนอกทดสอบแล้วแล้วเราก็ลองทุ่มกันแล้วนะคะ
อา
ก็ยังอยู่ในสภาพดี
จากวิริยะประกันภัย
ใช่
อา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะค่ะ
ค่ะ อืม
มาต่อมาต่อกระแสเนี่ยมันมีคือมันเป็นพลังงานอะ
ค่ะ
เรื่องตรงเนี้ยมันคือพลังงาน
อะฮะ
พอมันเป็นพลังงานมันก็มีคลื่น
อา
เหมือนที่บางทีเรานั่งนั่งอยู่แล้วเราได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงหวอเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ย มันกวนเรานะ
อะฮะ
เพราะเสียงนั้นมันเป็นเสียงเสียงแล้วมันก็สั่น สั่นใช่ไหม
อือ ๆๆ อาๆๆมันมีคลื่นคลื่น
มันมาหาเราเนี่ยมันสั่นมาก่อน มันมีคลื่นอ่า มันสั่นตื้อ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 มาเนี่ย
อา
มันก็กระทบ
อา
อ่า เหมือนกันจิตของคนเราเนี่ย ถ้าเราเราเป็นจิตที่สบายๆที่ที่ผ่อนคลาย
อะฮะ
คนที่อยู่ใกล้ๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นด้วยจะรับรู้เรื่องความสบาย
อาใช่ ใช่ ๆ
จะที่จะกล้าพูดกล้าเถียง <laughs> กล้าออกความเห็นกล้าทำอะไรกับเราได้
อื ม ค่ะ
แต่คนที่เขาจิตเขาเขาเป็นจิตที่อาจจะวนอยู่กับตัวเอง
อะฮะ
คิดแต่ในของตัวเองอะไรเงี้ย หรือแล้วแต่มันก็จะมีกระแสที่เขาเรียกว่ามาคุอ่าบรรยากาศมาคุ
คือมาคุคือ เหมือนคุกรุ่น
คือ
เงี้ยเหรอ?
อ่ะคือคือคือเราจะใช้คำอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเจอใครเดี๋ยวหน้านิ้วคิ้วขมวดผูกโบอย่างเงี้ยเรามาคุแล้วมาคุแล้วบรรยากาศมาคุแล้วในห้องอะไรเงี้ย
อือฮึ อือๆ ๆ เออ เราก็ไม่อยากจะคุยด้วย
อ่า
อา
มันมันรับรู้กันได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไหว้ใครเนี่ย ตอนที่เรากำลังรับไหว้อย่างดีงามหรือว่าเราไหว้ใครอย่างอย่างมีความสุขเนี่ย
อะฮะ
มันก็จะส่งออกถึงเขา
อา
แต่คนที่เขาไม่เปิดรับก็มี เพราะว่ากระแสไม่ตรีงกันไงกระแสที่มันมันบิดเบี้ยวนิดหน่อย
มๆอา ๆ ๆ ๆ เออ ฉันก็เปิดรับแหละ แต่ตอนนี้ฉันกำลังเครียด
ฉันไม่ว่าง
อย่ามายุ่งกับฉัน เออ ฉันยังไม่สะดวก <chuckles>
<laughs> นั่นแหละคือการไม่เปิดรับคือใจคือตัวเราเนี่ยเราเราก็โอเคเรา
อ๋อ
เราก็เออเคารพนับถืออยู่นะ
อะฮะ
แต่ตอนเนี้ยใจเรากำลังแบบ คุกรุ่นอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่เปิดจิตมันเปิดของมันเองไม่ใช่ว่า
เออ อือ ๆ ๆ อือ ๆๆอืม
จิตเปิดจิตเปิดจิตเปิดไม่ใช่
อืม บางคนก็มีเหมือนกันนะ ก็รับไหว้สวัสดี
อืม
แต่พอผ่านปุ๊บก็กลับมา
อ่า
ยุ่งกับเรื่องตัวเองต่อ อะไรเงี้ย
อ่า
ก็มี
ก็มีแต่แต่ต้องต้องลองฉกฉวยโอกาสนั้น
อะฮะ
ตอนที่เรากำลังแบบโล่งว่างเนี่ยในการไหว้คนอื่นหรือว่าในการรับไหว้คนอื่นเนี่ยเอ้ยเอา
ยึดมันไว้นาน
โม
ๆอายึดมันหน่อย
moment นี้เข้ามา เอา moment เข้ามาให้มันชำระให้มันชำระสิ่งที่
อา อะฮะ
ที่ตกตะกอนที่เป็นอยู่เป็นตะกอนของเราเนี่ยออก
อะฮะ อะฮะ
เอามาเอามาเข้ามาชำระชำระเนาะมันก็คือธรรมชาติโยงเข้าแล้วนะไม่ใช่เกินนะอันนี้ธรรมชาติจริงๆ
อืม ธรรมชาติบำบัด
จริงๆคือธรรมชาติบำบัดเนี่ยเรามักจะไปคิดถึงเอ้ยเราต้องออกไปหาธรรมชาติไปภูเขาไปน้ำตกอันนั้นมันก็ใช่
อา อื ม
เวลาที่เราเข้าไปในธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่แรกที่เราได้รับที่สุดคือออกซิเจน
อา ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหม เข้าไปกลางวันนะถ้าเข้าไปกลางคืนนี่คาร์บอนไดออกไซด์
อาๆๆ ใช่ ๆ
เราจะโอ้โหแล้วได้ยินเสียงจิ๊บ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 
โอ๊ยมีความสุข
และเงียบกระทั่งได้ยินเสียงจิ้งหรีดอ่ะ
จริง
เสียงแมลงตัวน้อยๆที่ปีกเขาสีกันอ่ะ
อาๆ ๆ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยเราได้ยินขนาดนั้นเลยถ้าถ้ามันเงียบจริง
ค่ะ
นะคะแต่อยู่ในอยู่ในเมืองเนี่ยเราจะไม่ได้ยิน
ดิน ได้ยินแต่เสียงรถบึ้น
อ่าหรือแม้แต่มองดูดวงดาวเราก็แทบจะไม่เห็น
ๆอะไรงี้ อา
เพราะว่าแสงโน่นแสงนี้มันเยอะมาก
ค่ะ อา
แต่เมื่อไรที่เราเข้าป่าไปอยู่ในชนบทไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเหล่านี้แล้วถ้าเราว่างโว่ง
ธรรมชาติ อืม
ว่างพอ
กำลังลุ้นว่าจะอะไร
โล่ง โล่งโปร่งพอเนี่ยเราพอเราได้ยินเสียงขนาดที่ปีกแมลงเนี่ยเขาเขาสี
ค่ะ อา
สีขัดเนี่ยโดนกันนี่น่ะ
ๆ ๆ เออ มัน อย่างงี้นะ
ใช่ไหม ถ้าเราโล่งพอเราว่างพอเนี่ยเราจะเข้าไปมองให้เห็นความจริงเลยด้วยซ้ำไปเออเนาะในจักรวาลนี้ไม่ต้องจักรวาลไกลหรอกแค่ในโลกเราใบเนี้ย
อะฮะ อืม
มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยตัวอะไรก็ไม่รู้มีหลากหลายประเภท
เออ ตัวจิ๊บ ตัวจ้อย ตัวเล็ก
ใช่ไหม
อะไรเงี้ย
แล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วยนะ
อืมใช่
เราก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเหมือนกันบางทีเราก็ทำร้ายกัน
ใช่ค่ะ อืม
โดยที่เราเป็นเจ้าของนะอะไรเงี้ย
อา
เออบางทีเอ้ยนี่เขาเป็นของของเขาอยู่แล้วนะ
นี่มันของฉันนี่นา อะไรเงี้ย
แล้วจะไปแย่งคืนมาอีกอะไรเงี้ยของของเขาแล้วอ่ะ
เออ เออ เอา เอาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมา
เอาเรียกกลับมา
<chuckles>
พูดถึงจริงๆเหมือนเหมือนบ้านบางทีก็มีงูเข้ามา
เออ
อะไรเงี้ยเขาก็งงเขามองเราด้วยความงง
แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะเออ
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาอะไรเป็นต้นแล้วแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆนานาเนี่ยเขาก็มีชีวิตหนึ่งที่เขาก็อาศัยอยู่บนโลกเหมือนเรา
เออ อะฮะ
เราก็จะได้เห็นความจริงพอเห็นความจริงตรงนั้นเนี่ยใจมันก็จะค่อยๆอ่อนเหมือนตอนที่เราไหว้เลยเหมือนตอนที่เรารับไหว้เลยใจมันจะค่อยๆอ่อนลงมาอ่อนลงมาแล้วพอคือใจอ่อนแหละมันมันควบคุมได้ดีกว่าใจแข็ง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ใจแข็งในที่นี้หมายถึงว่าสู้
อา
อะไรนี่ไม่ใช่นะ
อา
อันนั้นอ่ะคือความแข็งของความกล้าหาญของคนเนี่ยมาจากใจที่อ่อนโยนนะ
อืม การอ่อนโยนเนี่ยบางทีมันทำให้เราปล่อยวางได้เหมือนกันนะ
เขาถึงกล้าหาญได้ ใช่เลย
ใช่ไหม อภัยก็ได้นะ
มันเป็นตัวต้นเลย เป็นตัวตั้งต้นเลย
เออ
เป็นสารตั้งต้นเลย
เออ ถ้ายังใจแข็งเนี่ยฉันไม่อภัยเธอเงี้ย
อ่า
เราก็เจ็บเองป่ะ
เจ็บเองเจ็บเอง
เออ แต่ถ้าใจอ่อนเนี่ยรู้จักอภัยรู้จักให้
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเราก็สบายใจเราเอง
ใช่ ใช่ แล้วคนที่เขา เขาแข็งกับเรามา แล้วเราก็ไปแข็งตอบ อันนี้ยิ่งแย่กว่าคนที่กำลังแข็งอยู่นะ
อืมจริง จริง
ใช่ไหม ยิ่งเห็นเขาแข็งอก คนนี้ทุกข์
อ่า
ทุกข์แน่ คนนี้กำลังมีทุกข์
ค่ะ
เขาถึงฟัด
อืมอืมอืม
กับฟัดกับเฟียดเวียง
เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอ่า
อะไรอะ เขาต้องทุกข์ พอเราเห็นเขาทุกข์เนี่ย เรา เราลอง ลองเนี่ย เหมือนปุ้มบอก เออ ลองส่งกระแสจิตให้เขาแบบ ความผ่อนคลายของเราเนี่ย
เสียเวลา
<laughs>
เธออยากทุกข์เธอก็ทุกข์ไปสิ เสียเวลาทำมาหากินของฉัน
ชอบอ่ะ <laughs> นึกว่าจะเป็นนางเอกบนเวทีตลอด
ไม่ ฉันไม่ใช่นางเอก ฉันไม่เสียเวลา ถ้าเป็นใครจะฉันนั่งส่งกระแสจิตให้เธอเหรอบ้าเปล่า
ไม่ จริงๆแล้วมันเยียวยาเรา การที่เราเยียวยาคนอื่นเนี่ย
เออ
เราคิดว่าเราเยียวยาคนอื่น แล้วคนที่เขาทุกข์อยู่นะ เราก็เลยเออ ส่งความรักความเมตตาให้เขาเนี่ย
อืม
เราคิดว่าเรากำลังเยียวยาเขา จริงๆแล้วเราเยียวยาตัวเอง เพราะเราก็ไม่ ไม่สบอารมณ์เหมือนกัน มันทำหน้างอใส่เราทำไม
ไม่ก็เดินหนีสิ
มาพูดอย่างนี้ใส่เราทำไม
ก็เดินหนีสิก็หันหน้าให้
วันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าไง
อ่า
ใช่ไหม เราก็ต้องเออ เห็นใจเขาหน่อยนะเมตตาเขาหน่อยนะนิดนึง
อื ม
นั่นคือการเยียวยาตัวเอง
อืม
เยียวยาตัวเอง
แต่ต้องฝึกใหม่ ต้องฝึกใหม่จะได้เยียวยาตัวเองด้วย
เนาะ อืม <laughs> ใช่ เธออย่า คุณแม่ชีสันสนีพูดคำนี้ เธอ
อือฮึ
เราเรียน เยียวยา เยียวยา
ค่ะ
ชีวิต
อ่า
คุณแม่บอกว่า เธออย่าคิดว่าเธอกำลังออกไปเยียวยาใครนะ
อ่า
เธอกำลังได้รับการเยียวยาตัวเองเธอกำลังเยียวยาตัวเองอยู่
อ่าเยียวยาตัวเองอ่า การเยียวยาคนอื่นเท่ากับเยียวยาตัวเองถูกป่ะนั่นไง
ถูก ถูกเพราะเรากำลังเอ่อ
เออ
นวดใจของเราให้ไม่ไป
อา
ไม่ไป่ขึ้นกับ กับปฏิกิริยาคำพูดท่าทางของเขาอะ
อืมอืม อืมอืม
เรากลับมา เออ เรา เราพูดดีกับเขา อ๋อ นั่นน่ะ เรากำลังกลับมานวดใจละกำลังเยียวยาตัวเอง
เยียวยาตัวเองอ่า ขอเวลานิดนึงนะคะคือคุณผู้ฟังที่ติดตามช่วงนี้เนี่ยสงสัยจะไม่มีลูกนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> หรือลูกโตแล้ว
เออ
อาจจะลูกโตแล้วนะฮะ เอ่อ ลูกที่วัยปหนึ่งถึงปสี่น่าจะน้อยนะ
อืม
ยังขาดอีกสอง แต่ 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 แต่ก็คือแบบว่าโทรเข้ามาละเยอะ เพียงแต่ว่า
ค่ะ ขาดคุณสมบัติ
ขาดคุณสมบัติ
ไม่ตรงปก
อ่า เพราะฉะนั้นย้ำนะคะ
ค่ะ
ที่มีลูกเนี่ยกำลังเรียนปหนึ่งถึงปสี่บางคนแบบว่าลูกปห้าได้เปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือหัวอาจจะโตไปไง
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม อาจจะใส่ไม่ได้อะไรอย่างงี้
อา ใช่
ก็อยากให้อยู่นะ แต่ว่าหัวอาจจะโตไป
อืม
ก็ปหนึ่งปสี่นะคะ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
คือคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกไปไหนๆ อะไรอย่างงี้
อืม
แสดงว่าคนที่ฟังรายการเราน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์น้อยป่ะ
น้อยนิดหนึ่ง
นะแล้วก็
น้อยนิดหนึ่ง
เอ่อ แค่โทรมาบอกว่าประโยชน์ของหมวกกันน็อกเนี่ยมีอะไรบ้าง แค่นั้นเอง ตอนนี้ยังขาดอีกสองนะ
ค่ะ
ยังเด็กสองใบ
อะ
โทรเข้ามาได้
มาเลย
อ่ะ ดูนิดนึงไหม
คุณทองนินประสบโชค
อืม
สวัสดีสว สวัสดีครับ สวทั้งสองท่าน สวเท่ากับสาวว้าว อื้อฮือแหม
ว้า ว ชอบชอบ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ฮะ คุณนิรันดร์บอกว่าชอบสวพเก้าหนึ่ง
อืม
คุณแม่ดูอ้วนขึ้นไหมเนี่ย
โอ้โห
ตรงไหน
ไม่คุณแม่เนี่ยเป็นคนเป็นเป็นคนเล่นดัมเบล
แขนใหญ่ อ่า
เป็นคนเล่นนะคุณแม่จะมีกล้ามเห็นไหมโชว์หน่อยโชว์หน่อยมีกล้ามคุณแม่มีกล้าม
อ่า อ่า แม่แม่แม่อยากเป็นเด็กอายุน้อยเหรอเรียกพี่ปุ้มคืออะไรอ่ะ
พี่ปุ้ม
ฮะ คืออะไรว่าใครว่าใครฮะ ว่าใคร
อืม <laughs> คุณจันทราลอยหาสวัสดีค่ะ
คุณนพดลครับ ผมกับเมีย
อืม
ก็ไหว้กันทุกวัน
อ๋อ
คงไม่ต้องบอกนะว่าใครไหว้ใครอีกอีก
เออแสดงว่าผมนั่นแหละไหว้ <laughs> ก่อนก็ดีค่ะดีค่ะ
เออ เออ แล้วก็คุณสมใจสวัสดีเข้ามานะคะ
ค่ะ
คุณผีเสื้อถนนเลียบคลองสองเกิดอะไรขึ้นครับมีเหตุอะไรล่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวทีมเราตรวจสอบหน่อยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ดีเจทั้งสองท่าน คุณอะไรเอ่ย คุณ คุณจันโก จันโกมิน
อืม
อ่า แล้วก็คุณ คุณอะไรคะ เอ่อ บอกคิดถึงเนี่ย คุณอะไรอ่ะ
ไหน
คุณ
อ่ามีคุณพงศกรสวัสดีครับคุณปุ้มและคุณเล็ก
อ่าฮะ
อืม
อ่า
พงศกรแย้มเฉลียว
ค่ะ คุณทองลินก็สวัสดีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คุณชอบมโนบอกเป็นโสดค่ะ
อ
ยืมืลูกข้างบ้านมาได้ไหมคะ
ม อืม <laughs> เดี๋ยวเอาเมี่ยงเข้ามาอมนะเอาลูกเข้ามาเรียกเอาเมี่ยงเข้ามาอมนะ
เออ ก็ไปบอกคนข้างบ้านโทรมาดีกว่าไหม
คุณ
ง่ายกว่าป่ะเออ
ใช่ ใช่ คุณ เอช เอ็น โอ คุณฮันโนราอิอ่าถ้าอ่านแบบญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ฮันโนราอิ <laughs> ให้ฮันโนราอิ
อ่ะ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  ค่ะ
<laughs> คิดถึงค่ะ
ที่บอกคิดถึง เออ ขอบคุณมากเลยที่ทักทายกันเข้ามานะคะ
อ่า นะธรรมชาติบำบัด
อ่า
ธรรมชาติจริงๆเขาก็บำบัดเรา
ค่ะ
ธรรมชาติในตัวเราเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริงๆ
อืม
เพราะเราเห็นได้ชัดเห็นได้ง่ายเลย
ค่ะ
ว่าตัวเราเนี่ยในที่สุดเราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ
อ่าใช่
ดินมันก็ไปสู่ดิน
ค่ะ
น้ำก็ไปสู่น้ำลมก็ออกไปสู่ลม
อืม ค่ะ
แล้วก็ อะไรอีกอะของเหลวน้ำก็ไปสู่น้ำของเหลวพลังงานความร้อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ หายออกไปในอากาศอยู่แล้วอยู่แล้ว
อืม ค่ะ คือทุกอย่างคืนธรรมชาติหมดเลย
คืนหมดคืนหมด
นะคะ เพราะฉะนั้นในชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้อง ต้องอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ใช่
ใช่ไหม ก็เรียกว่าธรรมชาติบำบัด
ค่ะแล้วเข้ามาสู่ธรรมชาติให้ได้ว่าเออธรรมชาติจริงๆแล้วธรรมชาติคนเราเนี่ย
อืม
เราไม่ได้มีอะไรกับใครหรอกเพียงแต่เราปรุงมันขึ้นมาเรา
ค่ะ ใช่
ไม่ชอบตรงนั้นไม่ชอบตรงนี้เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้หรือชอบหรือรักอะไรเงี้ยปรุงทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปปรุงแต่งเนาะ เวลาหมดแล้วค่ะ
คือโอ้เหรอคะ
อย่าไปปรุงเยอะค่ะ
เออเออมันมันมันปรุงของมันอยู่แล้วให้รับรู้ว่ามันกำลังปรุงกันแล้วกันเนาะเดี๋ยว
เออเวลาหมดแล้ว
โอ้เดี๋ยวเราจะลงไปทำเรื่องดีๆ
อ่าติดตามนะคะ สิบเอ็ดโมงค่ะ
ถ่ายทอดเรื่องดีๆค่ะ
อ่า จะมีไลฟ์ผ่านทางเพจของ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ด้วย เรื่องดีเรื่องเด็ดยังไงนะฮะ
อ่า ค่ะต้อง
เดี๋ยวติดตามต่อ
ต้องติดตาม
ใช่ Lady Duo โอ้โห I love Thailand บ๊ายบายค่ะ
ไทยแล นด์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เล็กด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่วันพฤหัสหน้าค่ะ
Lady Duo.
ถนนสายร้อนสุดยอด